อ่าสวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Five Nights Funkin' นะ versus Clone Sonic นะ ก็คือ Sonic ตัวปลอมมาแหละอ่ะ Press escape to ignore this message อ่า เริ่มกันแล้ว เออ เฮ้ย Sonic โอ้แม่งใส่หมวกกับใส่โบด้วยอย่างฮาเลยอ้าวไปกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย แปลกแปลกดี มี Story Mode มี Free Play แล้วก็มี option นะ เอาขอดู option กันเลย Control เออ ขอเปลี่ยนแป๊บ อ่า เราเข้าไปเล่นใน Story Mode ก่อนนะ เฮ้ย มันคือ เอ็กซ์ ซี เหรอ อ่า ไปดูกันเลย อ่า มีด่านอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ นี่ week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้า week หก โซนิกแน่โซนิก มีเพลง Nightmare Mania กับ Illusion นะ Arcade Mania นะ อ้าวไปดูกันเลยเอ้ยน่าเล่น
Three, two, one,
เฮ้ย เจ๋งอะ เป็นเหมือนแบบร้าน arcade เออเจ๋งอะ เราเล่นเป็น Boyfriend นะ มีมาริโอมีหูด้วยอะ
All right!
ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูตาตอนขึ้นดิ รูปตรงผนังนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย เพลงโอเคนะ เฮ้ยเฮ้ย ดูตรงผนังมีอะไรบ้างอะ มองไม่ทัน มีตัวโซนิกแบบ เฮชฮอกนะ มีเขียนโซนิกอะไรเนี่ย ทอยโซนิกปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบ หาดิ โอเคเฮ้ยมีแท้งแมนมีปิกโก้ด้วยอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก เวนนิสอะไร เฮ้ยมาเยอะขึ้นเลย เอ้ยข้างบนนั่นหน้าตาเหมือนเทลดอร์เลย ตัวที่หน้าตาคล้ายเทลก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่ารัวอย่ารัวอย่ารัว เฮ้ยรัวรัวรัว เออ โอ้ผิดไปตั้งยี่สิบเนี่ย มันรัวเยอะอยู่เนี่ย มันรัวหนักกว่าวิตตี้อีกไหมเนี่ย โอ้ เพลงก็ใช้ได้นะเนี่ย เฮ้ยรัวมาแล้ว อู้ ผิดตั้งเก้าสิบเจ็ดเนี่ย
Three, two, one, go!
อุ้ยมาเป็นแก๊งเลย เฮ้ยมองไม่ทันมีตัวอะไร เฮ้ย เอาทั้งของมาริโอนี่ ใช่ชื่อว่าโยชิปะ แอนรัวหนัก มีตัวเหลืองๆ เป็นเหมือนโซนิกอะเหลืองๆ แต่เป็นเหมือนอีกเอียเฮ้ยเฮ้ยอย่ารัว เฮ้ยเฮ้ยรัวอยู่ ตอนนี้ผิดไปแล้วยี่สิบเก้าโอ้โห มา น่านานกาแล้วอะเดี๋ยวรัว เฮ้ยผิดผิดเท่ากับตอนนั้นแหละ ตั้งเก้าเจ็ดยากอยู่ โอเคอะจบแล้วนะ Thanks for playing นะ Patiently for the release of the mod and update with a new song will be out soon อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีเพลงใหม่มานะ อ้าวก็ เฮ้ยอะไรเนี่ย
Getting freaky on a Friday night yet.
อ๋อ คนที่ทำนะ เยอะยัง ลองดูซิว่าฟรีเพย์มีอะไรบ้างเผื่อจะมีเพลง เพลงยับ
Getting freaky on a Friday night yet.
Nightmare Mania Illusion อ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะ จะได้เอา Five Nights Funkin' ของ Sonic มาหลายๆอันนะ อ้าว บ๊ายบายทุกคน